ลูกเต้าก็โตแล้วโหแม่ยังสวยครับนี่ครับก็แม่ยังเด็กอยู่ก็ยังสวยเลย
อดีตการ ผ่านมา ก็เป็นเวลา หลายปี องค์กฤษดา สวามี เราทำหน้าที่เป็นแม่ ชีวิตบางที ก็มีสุข บางครั้ง ก็ทุกข์ ยาวไกล ไม่มีใครรู้ ทางใด ว่าหัวใจ มีแผล เคยมี รัก กับพารดอน ได้เก็บ ซ่อน ไว้ในอก พารดอนทิ้ง มอบมรดก เป็นเลือดในอก โดยแท้ เป็นสายโลหิตที่ติดท้อง ที่แม่ จะต้องดูแล
อะไร
ชีวิต ของนางรังสรรค์ เฝ้าแต่วัน ภาวะ พระทรงฤทธิ์กฤษดา ตรา ถนา หลายแม่ เพราะต่างลูกต่างมารดา ดู ไม่ ค่อยสามัคคี เดี๋ยวเธออย่างนั้น เดี๋ยวฉันอย่างนี้ มักจะมี กระแส คนหลายเมียง หลายมุง มักจะอยู่ กันใหญ่
รังสรรค์
และรังสรรค์ หวั่นใจ ไม่อยากจะไกล
จากแม่ ตั้งแต่ ลูกเดินจับบอก อยากเดินเกาะ แม่แจ๋
นรังสรรค์ เด็กดีมากเลยนะลูกนะ มาประทับข้างบนกับแม่นะลูก
นี่นะคะเสด็จแม่
ทำไมหมู่นี้องค์ราชบุตรของแม่ ถึงมาเข้าเฝ้าเสด็จแม่ผิดเวลาไปละลูก
ขอเดชะ กระหม่อมฉันนาดาสา
เปิดเพลงเซตเกียร์ด้วย
ได้ไปนัดพบดาราวดีมาพะยะค่ะ
ดาราวดี ถ้าวันไหนว่างๆก็พาว่าที่ลูกสะใภ้มาเข้าเฝ้าแม่บ้างนะลูกนะ
ได้เลยพะยะค่ะเสด็จแม่
นรังสรรค์ ถ้าลูกจะมีความรักแม่ไม่ว่า แต่ลูกอย่าลืมหน้าที่ของลูกนะลูกนะ
กระหม่อมฉันไม่ลืมหรอกพะยะค่ะ และที่สำคัญ ในเวลาว่างๆเช่นนี้กระหม่อมฉันอยากจะขออนุญาตเสด็จแม่ฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนได้หรือเปล่า เพื่อสืบต่อไปในภายภาคหน้ากระหม่อมฉันนาดาสันอาจจะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อกฤษดา เสด็จแม่ จะอนุญาตกระหม่อมฉันได้ไหมพะยะค่ะ
ดีแล้วเหรอลูกนรังสรรค์ ลูกน่ะตั้งใจฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนเอาไว้ สืบต่อไปในภายภาคหน้า ลูกอาจจะได้เป็นจอมกษัตริย์แทนเสด็จพ่อกฤษดานะลูกนะ
พะยะค่ะ
แต่ลูกนรังสรรค์ จงจำคำแม่ไว้ให้ดีนะลูก คนขุดบ่อตัวย่อมต่ำไปตามบ่อ คนที่ก่อกำแพงป้อมตัวย่อมสูง คนที่ต่ำเพราะกรรมนำชักจูง คนที่สูงเพราะทำชอบประกอบบุญ โชคดีนะลูก
พะยะค่ะ